หวานปานนั้นตัวมันก็แซ่บปานนั้นตัว
ไม่ชอบแฮลโลบอยชอบน้ำอะไร
เข้าทุกไลน์ค่ะยะเตงไม่เคยขาดเลยค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
เอาพัดออก
โอชิแดงเหรอ เหรอ
ไม่เอาน้ำแดงเลย
โอ้ยโออีชิมบ่
น้ำแดงน้ำอัดลมอ่ะ
จะมันบ่แซ่บ แฟนต้าเลยบ่
ใช่แฟนต้า เพราะว่าหนูเป็นแฟนต้า
อืมแฟนตุ้ย
เดี๋ยวไปซื้อมาให้
นี่
ใครชื่อต้า
ไม่มี
เพิ่นกินแฟน
แค่
ตาตุ้ยนั่นแหละ
ตา
จะช่วยอะไรถามเขาหรือยังว่าเขาชอบหนูหรือเปล่า
เอา
นี
เขาก็ว่าแฟนตาน่ะล่ะ
่
เขาบอกก็เว้าผิดแน่บ่ได้ติ
<laughs>
หั่นน่ะอัน
เนาะ
ก็เว้าผิดแน่ถูกแน่ล่ะ
อืม
เห็นว่าก็ได้ เอออยากรู้จังว่าผ้าห่มใคร
โอ้ยใส่เป็นยาฟ้า
เย็นอ่ะ หนูสูง103เอ้ยหนูสูง110
หนูสูง110
พ่อท็อฟฟี่สูง100สูง200 300 เมตร
โอ้โห
ก็คมปัน
พี่ดนไม่มาเหรอวันนี้
พี่ดอนไม่มา
ตอนยังไม่มา
พี่ดอนบอกว่าจะมาวันที่ 3หรือเปล่าพรุ่งนี้
เหรอ
แต่ก็ไม่แน่ใจ พี่ดอนนี่บอก
โอ้ยมันมีแต่คนรถป้ายแดงเนาะล่ะ พอทอฟฟี่กับป้ายแดงพี่ดนกับป้ายแดง
รู้ล่ะ
ป้ายเขียว
ก็จะมีป้ายแดงเหมือนกัน
ไปไหมไป
อีกปีนึง
บ่ปีนี้ละ
หนูต้อง ซื้อรถตู้
เขาบอกว่าเขาจะขับเองรถตู้
บู๊ย
ผู้ใดสิกะ
ขาหอดบ่ล่ะหนู
พ่อบูบี้แล้ว
แต่เหยียบก็บ่ถึงแล้ว
เออยืนเอา
อือ ก็สิยืน
อายต้องซื้อรถอันนั้นนะลูก
รถไหนคะ
รถกอล์ฟอ่ะ ซื้อรถกอล์ฟอะขี่ไปโรงเรียน
คือรถอะไร
เอา
เอาอันที่อยู่ในสนามอัน
อยู่สนามกอล์ฟแหม
สนามกอล์ฟอันนี้
เด็กน้อยยังขับได้
น้องแต่งหน้าเองเหรอคะวันนี้ ไม่ค่ะรองพื้นรอไม่มาร์ก ไม่มาร์ก ถ้าให้แต่งเองก็สิแต่งได้อยู่ล่ะค่ะก็สิว่าบ่งามอีกล่ะ
อืม
เฮิ่นหน้าเบิ่งหน้าพุ่นน่ะ <laughs> คันถ้าว่าบ่งามบ่ได้ดิ
ว่าตัวไหน
ขี้ฮ้ายปานใดก็สวย
แม่น้อย
วันนี้ใจยายแจ๋ว
ครับ
วันนี้เปย์หน่อยนะ
ฮะ
วันนี้เปย์หน่อยนะ
อ๋อเล่นกี่ทุ่มใช่ไหมคะ
เปย์ วันนั้นถามว่าไงถามว่าไง
มาพี่มาพี่
บอก
ก็จะเล่นประมาณ 2 ทุ่ม2 ทุ่มครึ่ง 3 ทุ่มค่ะ
เมื่อไม่หยังมาแต่มันถามครับ ไม่หยังมาแต่เราหุ้นแล้วแหละถามเขา เออ
เปย์ร้านไหนคือเปย์ผู้สาวแน่
เออ
เรื่อง
งาน
ว่าเรื่อง
นิดเดียว
ไม่มั้ง
ว่าดี
เอาไปมันมานำ มันบอกไอ้คนอยู่ตัว
มีตู่ไปทำได้กี่วันแล้ว
ไปทำได้2 วันแล้วไปทำตอนวันที่3
ไม่ตู่ไปทำอะไรอ่ะ
ทำอยู่ไหน
ทำอยู่ไม่รู้แต่ ตอนนี้นะคะจมูกก็คมมากคะ
ไม่ตู่ทำอะไรเหรอ ไม่ตู่ทำอะไร
พี่ตู่ทำตา
หรอ
ใช่
ทำตาสองชั้นเหรอ
ใช่
เอาแล้วพ่อแม็กนวพลเข้าไปไหน
ไม่รู้
พ่อแม่เราพลไปอัน บ่แม่นไป
ไม่ส่งแต่งยังไง
ประเทศที่หยัง
ตามันอย่างนั่นมัน
ยูเครนบ่อีหยัง
เอาไปให้ยัง
แต่ว่า
ไป
เห็นเพิ่นไป
คนไม่
ลองเพลง
สนามบิน
ซี
บ่รู้กันเห็นเพิ่นว่า
คือว่าเราเกิด อ่า
เห็นเพิ่นว่าเด้แต่ว่าแม่ก็บ่
มี
พ่อแม็กไปไหนนะ
รู้กัน
แม่
ย่า
ไปเมืองนอกเหรอ
พ่อหายซีเป็นว่า
น่าจะไป
มันเอาเขา
ต่างประเทศ
เมื่อนั้นไปพักมันซื้อคุณซื้อโตได้
อ๋อแล้วก็จะกลับมา
ฮะ
พ่อแม็กลงเหรอ
200
ไม่
เขาต้องมาซื้อเราเด้มันบ่พากันคิดเด้คิดว่าเขาไปตู้อะไรนั่งเบิ่ง
เขาจะกลับมาอยู่
กลับมาอยู่
คือบ่ลำบ่แม่นเด้ไปพับมันต้องสั่งเหล้าเหล้าชุดละ
เปย์หลานให้คือเปย์
สวัสดีทั้ง
860
ผู้สาวแน่ยายแจ๋ว
174 ท่านนะค
ฮะ
ฮะ
ฟังหยัง
ะ
เปย์หลานให้เปย์ผู้สาวเปย์หลานให้เหมือนเปย์ผู้สาวหน่อย
เหมือน
เปียอยู่20 บาท เอ้ยเป็น จนรู้ดูไรดูได้ยังบอกคำเก่าอยู่หน่อย โอ้สมัยพ่อบอกไป
กระซื้ออายเนาะกระซื้ออายเนาะ
อยู่ไกลว่า ก็ซื้อตีเธอเป็นคนชวนฉันมาเธอจะซื้อเหล้าหรือซื้อตี
ไปซีดเบ็ดนี่ดีที่หนึ่งแต่ว่าอ่านบ่ได้ป่นเพราะเทีย
เด็กน้อยมันก็ยิง เนาะ มัน แม่พ่อเลยไม่อายเรากินเหล้าก็เป็นเราได้จุกเอา300 3 ตัว 900หารไปเลยแม่พ่อได้วางสิ
อ่าน
เคยมาน่ะขี่รถมาเป็นไงมาบอกแม่ว่าเป็นไงแม่ว่าเจะของมาอยู่แล้วต้องเก็บเงินค่าน้ำมันน้ำมันเจ้าเลยว่าให้เรา
อันนี้ เบิ่งนางเอกน้อยแล้วนี่ มาเบิ่งพระเอก
บ่ได้ยังไงตัวมาคือ
น้อยคือกันพี่น้อง
ก็ออกตัว
พระเอกน้อย
ตัวหลายอย่าง
โอ้ย สวัสดีค่ะแม่อ้อย
สวัสดีครับแม่อ้อย
ผมทักไป
เนี่ย
แม่พ่อ
พระเอกน้อยทอฟฟี่
เนี่ยนี่จากแล้ว
เสียความรู้สึกเนาะ
แม่นี้จากแล้วเพิ่นว่า
เลยไปแม่พ่อมา
ผมไม่ได้ มา
อ๋อแม่พ่อเสียความรู้สึกแม่พ่อเลยบอกไม่ได้บอกว่า
กินไม่มีบุญวาสนาได้กินชาบูกับแม่เลย
เนอะ
เธอมีปัญหาอะไรเธอโทรเคลียร์กับฉัน
ทอฟฟี่บอกไม่มีบุญวาสนาได้กิน
อะไรสงสัยแล้วโทรเคลียร์กับฉันหมดเลย
ชาบูกับแม่เลยเพิ่นว่าแม่อ้อย
ไม่ว่าเห็นแม่แต่ว่าแม่พ่อเสียความรู้สึกแต่ตัวเองถ้าไม่พูดให้เขาไม่ต้องเดือดร้อนไม่ต้องไปพูดให้เขา
คิดถึงคิดถึง คิดถึงค่ะ อันนี้ตัวแสบนี่ตัวแสบ
ไป
สวัสดีย่าอ้
กินไม่ได้ว่า
ตัวแสบตัวแสบเต็ง
เมื่อไปมาโนมินนี้ใจค่าน้ำมันมัน 300
กันนะ เอามาแล้วหนูไม่ได้กินเหรอ
พอดีออก100ให้แม่ของมันแดงออก 100
ตีน้อยน่ะ หนูกลับก่อนเหรอ
อีก2 มื้อไล่สดอีกมันออก200มันออก
เสียดายไม่ได้อยู่ถึงเสียงวิหกเพิ่นนะ เพิ่นในเบิ่งตาลังการนี้มื้อนั้น
พอดีแม่พูดว่าจะเริ่มมาเลยว่าครับ โทษหามันกำลังเดินทาง
บินมาเลยแม่อ้อยบินมาแล้วก็
เกียรตุนกี่มือนี่
เจตุนแหม
เป็นตาย่านแท้เนอบาทนี่
ตุน ตุน comeback
เกตุนกลับมาแล้ว
เตียตุน comeback
จำได้ไหมนี่แม่อ้อยใครเนี่ย ใครเนี่ย ไปได้สูตรมาแตะใสอีก
สุดมีตามผู้เบียด
<laughs>
จะไปหาตาแสไม่นอน มี มันก็มีเตรียม
ฝากคือบ่ไปพับมื้อนั้น
สวัส
พับมื้อนั้นไหม
สวัสดีค่ะแม่เตงสวัสดีค่ะ
31 บ่จ้ะ อยู่บ้าน บ้านบ่ได้ไปไสเตรียมของมาย้ายมาอยู่หออยู่อั่น บ้านเกียกเนี่ยจ้ะ
โอ้ยเนี่ยกินแพงหลาย จานละ400 400
ครับยังเนี่ย
มันเป็นร้านเปิดใหม่บ่
300
อยู่ใส่
แม่
อยู่ผับ DNA เมื่อนั่นน่ะ
DNA
อ๋อดี
มื้อนั้นมันหมดตรง3,000 4,000ตำแตงแม่จานน้อยๆจังซี่159 บาทเดี๋ยวไอ้เบลมันจะกินแม่หนูจะกินตำแตงแล้วสั่ง159ได้ไข่น้อยนึง
อ๋อ อุ้ย
อยู่บ้านเฮา20 บาทเท่านั้น
เนาะ
ผับ
โอ
แล้วนะ
มันสั่ง้แพงเนาะ
ยเนาะ
แพงกว่าร้านอาหาร
อัน ยำไซมอนน่ะ400 กว่า
อ๋อ
ยำเส้น
ใช่ละใช่มัน
ยำปลาไซมอนน่ะ400กว่าบาทแม่
แม่แตงไปถ่ายคลิปลูกแต่งหน้าให้ดูด้วยนะคะค่ะเดี๋ยวจะไปเดี๋ยวนี้เลยแม่อ้อย
โอ้ยจะรวยให้
กำลังว่าจะขึ้นบ้านพอดี ลูกแต่งหน้าอยู่นะคะ
ย่ำมัน เล็บมือนางกับกุ้งนั่น เท่าไหร่มื้อนั้นก็ 3-4 มื้อนั้น 4-5
แม่ลงมาเอาแป้ง ไม่มีแป้งเย็นทานี่
อายทำกินบ่
อันเพิ่นเอาของให้
ลงมาเอาแป้ง
เราเขาไปให้
อืม
เฮ้ย400กว่าหมดเลย มันก็ต่ำแตงนะ159 บาท
อืม
ไข่ต้มมือเดียว ว่างหัวจาน
ปา
จานมันเองดิเนี่ยจานเท่านี้
เจ้าในเก้าหด 159 เนาะเออ
ถูกสุดแล้วนะ
โอ้ย
มันเป็นผับใหม่มันบอก
เห็นว่าก็ได้นะ
พับไม้แล้วกินเป็นเข้ามาโรงเหล้าแล้วกินเป็นโรงเราเป็นพักโรงเรา
โอ้อันร่วงเราเก่า
เพิ่นมาดัดแปลงใหม่
ดัดแปลงไม้เป็น
เออเพิ่นมาดัดแปลงใหม่
DNA
ทางกัน
เจตุน
รอบเมืองมันบ่
แม่ถ้าแยกก็เลิกแยกกันบันเหลี่ยม
แม่น
ผอม
น้อยเดียว
แม่นเพิ่นหุ่นดีตัวเดี๋ยวนี้เจตุนเพิ่นผอม
อันนั้นเหรอไอ้ตรงโรงเบียร์เก่าเหรอ
โรงเบียร์ก็ละ
โอ้ย
เพิ่นดัดแปลงใหม่
อยู่หัน อยู่หันอิหยังไปเฮ็ดกะ ข้าวเดียวกะเปลี่ยน
เมียนเขาเปลี่ยนไปเลย
เอาเขาคือว่าอันนี้หยังเดอะซิก บ่เขาคือว่ามันตะกี้มันอันเก่ามันเป็นเดอะซิกบ่แม่นติหรือหยัง
เป็นโรงเราแม่โรงเบียร์โรง
ป้า
ติ
เรา
ย่างไปกับแม่เนี่ยไป
เนี่ย
เอาเสือไปรีดเลยเนี่ยเสือสีขาว
ไปว่า
เสือนักศึกษาเหรอ
เออนักศึกษากับ
เราใส่ก็อยากจะแจ้ง
บ่นักศึกษาโปโล
แม่แตงแชร์ให้แล้วนะคะแชร์ให้แล้วนะคะขอบคุณการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ทุกๆคนนะคะ ลาปิดประตูนี่เด้อ อ้าเป็นยังคือเจ็บตีนเนาะบาน เมียล้มมึงนี่เด้ฟ้า อึ๊บ ป้าตอนนี้ โน่ มานั่งเฝ้าอะไร ไปทำงาน
ทำงานอะไรแม่
ไปทำงาน
ยังไม่ขึ้นเลย
เอาไป standby ไว้รอเลย standby ตี แค่นี้ก็นับค่ะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวพ้อกันใหม่นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ